นะครับ นอกจากเอาไว้บินแล้วยังเอาไว้ไล่ยุงได้ด้วยลูก ลมแรงๆไล่ยุงได้ด้วย วันนี้พี่ๆเขาเสียสละนะครับต้องกลับไปล้างร่มต้องค่อยๆไปเช็ดร่มเนื่องจากดินฟ้าอากาศไม่อำนวยแต่ก็ยอมที่จะบินให้ น้องๆหนูๆได้ดูกันได้ชมกันนะลูก นะครับเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกคะ อ้าวหนูเดินระวังหน่อยลูกอย่าวิ่งเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน ถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองดูบอกทำไมเลยบอกว่าลุงผู้ใหญ่เขาให้ไปทำอ้างลุงผู้ใหญ่ก่อนลูกวันนี้ลุงผู้ใหญ่บอกให้อ้างเลยวันหนึ่ง ทั้งน้ำทั้งหญ้าแล้วจะขึ้นไหวไหมเนี่ย มอเตอร์ไซค์ก็ว่างลูก ATV ก็ว่างแล้วนะครับขี่กันเบาๆนะลูกระวังอุบัติเหตุด้วย วันนี้มาน้องๆหนูๆได้สนุกสนานกันก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ
อยู่นู่นเดี๋ยวมันบินมาเฉี่ยว
เป็นพ่อ นักบินหนึ่งสนามบาสนี่มีไหมครับสนามบาสมีลานปูนข้างหน้าเนี่ย มีลานปูนเนี่ยตรงข้างเสาธงเนี่ยมีลานปูน ผู้ปกครองครับ ช่างว่างนะครับใครที่จะตัดผมเสริมสวยเชิญครับติดต่อได้นะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง10 คันฟรีนะครับรถจักรยานยนต์เชิญเลยครับจาก ฝีมือแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรครับมาให้บริการพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกับสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนกำแพงเพชรครับ ตบมือให้กับนักบินพารามอเตอร์เลยครับ เครื่องใหญ่ขึ้นไม่ได้ลองเครื่องเล็กขึ้นก่อน นักบินหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบอกขึ้นสูงหน่อยคนอยู่ข้างในมองไม่เห็นครับ บอกให้บินสูงอีกหน่อยครับคนอยู่ข้างในมองไม่เห็น ไม่เป็นไรผู้ใหญ่มองไม่เห็นมองรู้เรื่องลูก ไอ้สามคนนี้ง่วงเลยอะ เต็มที่ลูกเป็นอะไรพังเดี๋ยวลุงวิรัตซ่อมเอง เพื่อเด็กๆหนูๆลุงวิรัตบอกเต็มที่
ได้มาโชว์บิน พลา นะครับ ที่โรงเรียนบ้านหนองหินนะครับ ตอนนี้พี่ต่ายกำลังควงครับ
ระวังอันตรายอย่างเดียวนะลูกอย่าให้เกิดอุบัติเหตุลูก
<laughs> ลมเริ่มเปียกแล้วเดี๋ยวก็เริ่มไม่ค่อยขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ขึ้นนะ
เริ่มหนัก
พี่ได้ซักแน่ หัวเด็ก
ตบมือนะครับ ตบมือพี่หนึ่งหน่อยลูกพี่หนึ่งบินให้ดูแล้วอันนี้คือพารามอเตอร์นะครับ พารามอเตอร์อันนี้เป็นแบบบังคับนะครับเป็นแบบบังคับถ้าเป็นของจริงอันใหญ่ก็คือคนสามารถขึ้นได้ลูกนะครับคนสามารถขึ้นได้ ลุงวิรัตจะทดลองหอให้เด็กดูยังลูกลุงวิรัต เดี๋ยวดูเฮลิคอปเตอร์ ลุงบอกว่างานนี้วิทยุรีโมทเสียต้องไปเพิ่มใหม่นะครับ เดินรีวิว